9 10 11
ชื่อสมใจ รู้
สมใจมีปัญหาอะไรจ๊ะ
สุขภาพ
สุขภาพปวดตามตัว
ค่ะ
ทั้งตัว
ตรงช่วงขาเนี่ย
ปวดท้องขา ไปหมดเลย
ช่วงขาช่วงเข่า
ช่วงขา
ช่วงขา
ค่ะข้างเดียว
ข้างซ้ายอย่างเดียว
ข้างซ้ายค่ะแล้วก็
อ้าวการงานการเงินติดขัด
ค่ะ
อ้าว
การงานโอเคค่ะแต่ว่าการเงินก็ติดขัด
การเงินติดขัดงานมีแต่ว่าเงินไม่อยู่
ค่ะ
ท่านเทวดาทำแท้งมา4 คนกุมาร กี่องค์
หนึ่ง องค์หนึ่งค่ะ
1 องค์ยังอยู่หรือเปล่า
เดือน
เด็กสี่คนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
70 วัน
ส่งผลให้เจ็บตามเนื้อตามตัวหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
การเงินติดขัดด้วยเปล่า
ใช่แล้วนะ
อ้าวตกลงอยู่หมดเลยทั้งหมด4 เด็ก1 กุมารจะให้ไปเกิดหรือเปล่าเธอ
ให้ค่ะ
ท่านเทวดาอยากให้ไปเกิดเลย
เด็กสี่คนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
60 วันนั่นแหละ
กุมารอีกหนึ่ง
กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมหนาอีก10 วันนั่นเอ๋ย
70 วันพร้อมจ่ายเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่
ภายในอาทิตย์นี้ค่ะ
ภายในอาทิตย์นี้ยินดีจัดให้
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
รู้ไม่รู้
ไม่ทราบค่ะ
ครับหลวงตา
มาเลยชาย
ชาย3 คนหญิง2 คนหลวงตา
3 ชาย2 หญิง
ครับ
ชื่ออะไรบ้าง
1 2 3 4 5
1เวลากรวดน้ำให้บอกว่าลูก1ลูก2ลูก3ลูก4ลูก5
ค่ะ
ใส่นามสกุลด้วยนะหลวงตา
นามสกุลของเรา
ครับ
กินอะไรบ้าง
กินนะคะหลวงตา5 คนได้10 อย่างใช่ไหม
ไม่5 คนได้6 อย่าง
ได้ยินหลวงตาบอกว่าคนละ2 อย่าง
ก็5
เรียกมาแล้วละ10 อย่าง
ไม่ฟังให้ดี
เบอร์เกอร์พิซซ่า ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะหลวงตา
10 อย่าง
คิ้ว
แล้วก็คัดออกมาให้ได้6 อย่าง
ชีหมูทอดไก่ทอด
เบอร์เกอร์พิซซ่า KFC
จดไปก่อนแล้วก็คัดออกมาได้6 อย่างเหมือนเขาประกวดนางสาวไทยนั่นแหละ
KFC
เนาะ
ใช่
หมูทอด
เลือกมาเลยอยากกินอะไร6 อย่าง
6 อย่างเหรอเหลือ6จาก10เหลือ6
ใช่
เอาของมาเป็น
พิซซ่า
พิซซ่า
เบอร์เกอร์
KFC
ไก่ย่างวิเชียร
ไก่ย่างวิเชียร
โอ้โหเลือกของแบบ เลือกให้เขาเจ๊งนี่ว่า
นะถ้าหลวงตาบอกว่าให้เลือกได้
ไก่ย่างวิเชียรข้าวเหนียว
ให้มันเป็นชาวบ้านบ้าง
ไก่ย่างกับชาวบ้านแต่กินหลวงตา
ราคามันไม่ชาวบ้านเด้
ตัวละ130
ไหวเปล่า
ได้ค่ะ
พอไหวพอไหว
เหลืออีก3นะ
ก๋วยเตี๋ยว
กดเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ข้าวขาหมู เอาเปล่า
ขาหมูต้องเป็นขากี่นะ
ขาเกียวแพง
หนึ่งที่มีเลือกด้วย
เหลืออีกหนึ่งอย่างไก่ KFC
ครบแล้ว
พอแล้ว6 อย่างเอาแล้วพวกเรากินเต็มที่เลย
เลือกแต่แพงๆรู้ๆ
เอาข้าวน้ำหนมที่เซเว่น
ได้ครับ
เสื้อผ้า
ทีมคนละแท่งนะหลวงตา
อะไรนะ
ไอติม
ไอติมนิดหน่อยแล้วกัน
5 แท่ง
แล้วก็เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาครับหลวงตา
บอกมา
เอาชุดเหมือนกันเลยใส่ชุดฟุตบอลเลยใส่เหมือนกันเลย
ชุดฟุตบอล
5 ชุดชุดฟุตบอล
5 ชุดลูกบอล
ค่ะ
ขาสั้นแล้วก็เสื้อ
ที่เป็นสีสีนะสีส้มสีแดงสีเขียวสีเหลืองนะหลวงตา
ฟุตบอลน่ะเสื้อฟุตบอลน่ะ
ค่ะ
ใส่สบายสบายเลยลูกบอล2 ลูกพอแล้วหลวงตา
ตามนี้ปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยอะไร
ปล่อยกบ5 ตัวปลาหมอ10 ตัวพอแล้วหลวงตา
โอเคสังฆทาน2 ชุด
5 หมอ 10
5 คน2 ชุดเหรอ มันไม่ลงตัวมัน3ได้ไหมหลวงตา
3 ชุดก็ได้ได้เปล่า
ได้ค่ะ
เสร็จ3 ชุด bye bye ไปได้
ครับ เมื่อไหร่เหรอหลวงตา
ภายในอาทิตย์หน้าไง
อาทิตย์นี้ค่ะอาทิตย์
อาทิตย์นี้ด้วย
ภายในอาทิตย์นี้
รออยู่นะไก่ KFC ไก่ย่างวิเชียรนะ
ค่ะค่ะ
สองอย่างนี้ก่อนเลยใช่ไหม
อ้าว
ได้
มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะหลวงตามีน้ำจิ้มแจ่วมีน้ำจิ้มแซ่บมีน้ำจิ้มเปรี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวจัดให้ตามนี้
แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะหลวงตา
ให้ไปแล้ว
ถ้ากินแล้วไม่มีข้าวเหนียวแต่มันกินไม่อร่อยต้องกินกับข้าวเหนียว
บวกให้ไปแล้วบวกให้ไปแล้ว
ได้
ตกลงตามนี้นะหลวงตา ตกลงตามนี้นะ
ตกลงหรือเปล่า
ค่ะตกลงค่ะ
โอเค
ครับ
ไม่ได้บ๊ายบาย
หลวงตาก่อนนะ
จ้า